ก่อนหน้านี้นะครับมีบริษัททำแบรนด์เครื่องสำลังแห่งหนึ่งเคยทำยอดขายได้ 15, ถึง5,000ถึง8,000ล้านหยวนต่อปีหรือประมาณ25,000-40,000ล้านบาทนะครับแต่ตอนนี้ยอดขายติดหัวลงไปเยอะมากจนแทบไม่มีกำไรเลยเพราะทำการตลาดด้วย KOL หรือ Influencer เป็นหลักนี่คือคำพูดของคุณหลุยส์จิ้เจียนะครับไม่แน่ใจชื่อถูกหรือเปล่าครับ ซีอโอและผู้ก่อตั้งบริษัทร,ระดับหมื่นล้านอย่างอันบ็อกใครรู้จักบริษัทอันบ็อกซ์ไหมครับไม่ได้จริงบริษัทอันบ็อกซ์คือบริษัทที่ขายเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ซึ่งบริษัทนี้ชาตาิากใครเคยเห็นผ่านตาไหมครับว่าเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถหนึ่งนาทีคือพับเก็บได้เคยเห็นถานา่านมาไว้ใมินิโงนะตอนนี้มีเยอะมากนะครับซึ่งต้นต้นแบบมาจากบริษัทอันบ็อกซ์นี่แหละครับ ทีนี้คนที like ่เขาไปก็บอกบ่าถามนะครับผมได้อ่านเขาก็ถามกับทีมโอของบริษัทนั้นบอกว่าการที่เขาผลิตสินค้าพวกนี้คือมันล้ำกวบริษัทอื่นแต่ซีรีส์หนึ่งเลยประเทศที่เป็นเจ้าขอของการทำนะครับลอกตีนะเขาก็เลยถามว่าเอาอะ้รอย่างนี้ไม่ควรบดนลอกตีหเปลาขาบอกว่าเขาบอกบริษั์ไปแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าต้องมีการลอกตีเพราะฉะนั้น คอลเลกชันใหม่ในทุกๆปีคนที่ก๊อฟตามของเขาก็จะตามขงเขานะครับแต่สิ่งสำคัญท,ที่เขาพูดขึ้นมาเนียเลยก็คือว,ว่าต่อไปนี้ผลิตภัณฑ์จะไม่ได้แข่งกับคุณภาพสินค้าแต่จะแข่งกับที่การตลาดจริงไหมครับเพราะอะไรครับทุกวันนี่รู้ก็มาเป็นเอเจน์ขอเรื่องนี้นะครับทุกคนกำลังทำตามาด,าด้วยตัวเองอยู่จริงๆอยากให้ปลุกให้เป็นกับลองอ การที่แรนจะต้องถานของได้ครับต้องเจ้าไหครับดาราใช่หเจ้าดาราทำการตลาดทุกอย่างทุกอย่พวน,น,นี้นะแต่วันนี้ทุกคนสามารถทำการตลาดด้วยมือแเพีมมงเ,เดียยุนนะคสมัยเปลี่ยนไปเอะมากครับทีนี้ยอ้อนกลับที่ประโยคเมื่อสักพูดจาได้ใช่ไหมครับใครจประโยคลูกีได้บ้างครับว่า,วาอยอดขายตกเพราะอะไรเพราะว่าใช้เงินอะไร ทีนี้คำถามคือทำไมมันถึงเป็นอย่างนั ja ้นอสองปีข oh. uh ้างหน้าจะเกิดอะไรขึ right. uh ้นแล้วเราจะหาทางแก้ไขแก้เกมยังไงนะครับระจะเ่าให้ฟังนะครับก็คือว่าให้ทุกคนเี็นภาพตามนะครับสมมติคนที่เป็นผู้ประกอบการน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับเวลาเราผลิตสินค้ามาอย่างหนึ่งใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเราทาอะไร ทำไะไต่อ,รอเราทำทำยังไงครับผลิตมาแค่อะไราานนะครับขา,ายจะขายยังไงครับโฆษณาโฆษณายห็นไหครับยิงแอนมีอะไรไหมครับจ้างปูจา้จางติวติวแอลเนาะอันเนี้ยคือเป็นการ ลองมาดูความหมายของ